Deva's Natural คอมไทยระดับโลก
สมมติว่าผม ตั้งไว้ตามนี้ก็คือ sensitive high instant เนี่ยส่งข้อมูลกลับมาทันที แล้วก็ interval สัก ทุก ห้า นาทีนะฮะ สมมติว่าผมตั้งไปแล้วผมกดโอเคปั๊บ เครื่องก็จะสั่งเปิดการทำงานละ นะครับ ก็จะเปิดการทำงานละอ่าก็จะมีการส่งการทำงานมา แล้วก็จะมีการส่งข้อความมานะฮะ ตัวนี้ไฟก็จะติดละ ก็จะมีการรับสัญญาณละ นะครับ พอมีการติดสัญญาณปุ๊บอ่ะเครื่องก็จะมีการปุ๊บปุ๊บส่งข้อความมาเมื่อกี้เมื่อกี้ส่งสีสามสีแล้วก็จะส่งกลับมา แล้วก็จะส่งข้อความมาที่อย่างเครื่องนี้ว่าได้มีการตั้งละอ่านะฮะพอส่งกลับมาปุ๊บเนี่ยฮะใช้เวลาแป๊บเดียวเครื่องก็จะขึ้นแล้วว่า ตอนนี้status คือเปิดละ การเตือนนี้มีอะไรบ้างมี sensitive high นะครับระดับ sensitive ที่ความ high แล้วก็มี moving เครื่องนี้ก็จะระบุพิกัดล่าสุดเลยบอกว่าเนี่ยตอนนี้อยู่แถวนี้แหละปุณณวิถีแถวสุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งนะเหมือนกันที่เราถ่ายนะฮะเครื่องก็จะระบุตำแหน่งเราสามารถที่จะอย่างที่ว่ากดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ตอนนี้ขึ้นสีส้มๆนี่คือกำลังมีการติดตามเปิดฟังก์ชันอัตโนมัติอยู่นะครับ แล้วก็ ถ้าเราต้องการที่จะเช็คพิกัดใหม่ เป็นครั้งโดยที่ไม่ต้องรอให้เครื่องมีการสั่นสะเทือนก่อนเราสามารถกด renew ได้เพื่อที่จะขอพิกัดใหม่เป็นครั้งเป็นครั้งก็ได้ หรือตรวจสอบอย่างอื่นเราก็สามารถที่จะกด log หรือว่าแก้ไขแก้ไขการตั้งค่าเราก็สามารถที่จะแก้ไขได้จากค่าพวกนี้นะฮะที่ที่ผมให้ดู ที่ให้ดูผ่านเมื่อกี้ก็จะเป็น setting อะไรต่างๆ ก็จะมีเมนู setting ให้ แล้วกลับมาที่เดิมก็เปิดไปแล้วก็ใช้งานปกติ สังเกตตรงไอคอนข้างบนนะฮะตัวตัวแสดงเตือนข้างบนมันก็จะมีขึ้นมาให้เราเห็นแล้วว่าเนี่ยฮะ locator arm หมายถึงว่ามีการเชื่อมต่อแล้ว มีการอัปเดตแล้ว แล้วก็ตัวนี้ก็บอกว่า add แล้วแต่ว่าเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ออกไป ก็จะมีการติดตามละดูสังเกตง่ายเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ แต่ว่าทีนี้ ถ้าเกิดเครื่องนี้ปุ๊บเนี่ยมีการสั่นสะเทือนนะฮะอย่างเหมือนเหมือนเหมือนผมมีการปั๊บปั๊บมีการขยับอย่างเงี้ยเหมือนกันมีคนมาจับมันเล่นมัน เมื่อกี้เราตั้ง sensitive ไว้นะฮะเครื่องนี้ก็จะมีการส่งสัญญาณแล้วก็แจ้งเตือนกลับมาที่เครื่องนะฮะ นี่ฮะเมื่อกี้มีไฟขึ้นแล้วใช่ไหมฮะสามตัว เราก็รอสักพักหนึ่งนะฮะ ระหว่างที่เรากำลังเดินเที่ยวเดินช็อปอยู่ เครื่องนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนกลับมาทันทีว่า อุปกรณ์หรือว่ารถของเราหรือว่าตัวนี้มีการแจ้งเตือนนะฮะ ปุ๊บผ่านมา ก็จะมีการเตือนชัดเจนแล้วเนี่ยว่า Deva แอล วัน เนี่ย มีการเคลื่อนที่ละที่ตำแหน่งนี้เขาเรียกถูกภัยคุกคาม หรือว่าเป็นไปตามเงื่อนไขที่เราตั้งไว้เขาก็จะเตือนแล้วกรอบมันก็จะกลายเป็นสีแดง ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ ดูจากตรงนี้อ่าตรงนี้ก็จะบอกว่า unexpected movement detected by Deva แอล วัน ก็จะเตือนแล้วว่า มีการเคลื่อนไหวที่เราตั้งตรวจสอบเอาไว้แจ้งกลับมาละนะครับ อย่างที่บอกว่า interval time เมื่อกี้เราตั้งไว้ที่ ห้า นาที ก็คือหลังจากที่มีการเคลื่อนไหว ปุ๊บเนี่ยเครื่องก็จะมีการติดตามพิกัดทุกๆห้านาทีนะครับแล้วก็ ส่งส่งพิกัดกลับมาให้เรามันก็จะเป็นเส้นทางนะฮะว่าว่าของชิ้นนี้หรือรถคันนี้หรือว่าคนคนนี้มีการเคลื่อนที่ไปที่ไหนบ้างนะครับระหว่างนี้เนี่ยถ้าห้านาทีเนี่ยเฮ้ยเราแบบ เฮ้ยไม่อยากรอถึงห้านาทีต้องการที่จะรู้เลยแล้วก็กด renew ใหม่ได้เลยกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะแจ้งพิกัดอัปเดตให้ตรงนั้นเลยนะฮะเราก็สามารถที่กดได้หรือว่าถ้าเราเนี่ยเราตรงนี้ก็จะมีปุ่ม previous กับ next ให้เห็นนะฮะก็คือว่าเราสามารถที่จะกดติดตามไปได้เรื่อยๆนะครับซึ่งซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็จะเทปต่อไปเราก็จะมีการใช้งานจริงมาแต่ตอนนี้เอาคร่าวๆก่อนว่า ว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับส่วนเรื่องเมื่อเราตรวจสอบเสร็จปุ๊บแล้วเราจะเลิกใช้งานแล้วก็กด disarm นะครับก็คือไม่ไม่อยากตามละรู้แล้วว่าอยู่ไหนแค่นั้นก็ก็จบนะฮะผมก็กด disarm ไปเครื่องก็จะ กลับมา เราก็ก็ถามเขาเขาถามมายืนยันว่าต้องการยกเลิกไหมก็แค่ยกเลิกแค่นั้นเองนะฮะเครื่องก็จะกลับเข้าสู่โหมดปกตินะครับซึ่งแม้แต่ว่าเราไม่ต้องการติดตามแล้วแต่ว่าเรายังสามารถที่จะเปิดหรือปิดมันเมื่อไหร่ก็ได้หรือว่าจะเช็คพิกัดของเครื่องนี้ใหม่อีกทีเมื่อไหร่ก็ได้นะครับพอเครื่องรับสัญญาณเสร็จปุ๊บเนี่ยเครื่องก็จะสั่งหยุดการติดตามก็คือว่าไม่ต้องมาบอกเราทุกห้านาทีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะส่งกลับมาก็จะกลับมาเป็นพิกัดเดิมนะครับเครื่องก็จะกลับมาเป็นหน้าจอสีเขียวก็คือณตรงนี้ ก็เข้าสู่โหมดปกติถ้าเราอยากเช็คใหม่แล้วกดตรงนี้แต่ถ้าเราต้องการดูย้อนหลังแล้วก็กด log นะฮะ log ก็คือจะมีพิกัดขึ้นมานะครับ ก็นี่ค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็คือว่า เครื่องนี้เองเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มให้กับ ผู้ใช้งานเนี่ยใช้งานได้ หลายคนนะเครื่องเดียวผมก็จะแชร์ให้คนที่คนที่สองคนที่สามใช้งานได้หรือว่าผมมีเครื่องนี้หลายตัวผมก็สามารถที่จะ add เข้าไปได้หลายๆเครื่องได้นะครับซึ่งซึ่งการใช้งานจริงก็จะสามารถที่จะเปิดให้ให้ดูได้บางส่วนที่ใช้งานเนี่ยผมก็เปิด screenshot ไว้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู screenshot กัน screenshot เราเริ่มต้นจากการที่เราเข้ามาที่ Leadtek L วัน ก็เป็นแอปธรรมดานะฮะก็คือโหลดมาแล้วเหมือนเมื่อกี้ที่อธิบายไปปุ๊บพออธิบายเสร็จเครื่องก็จะมีการ add นะฮะอย่างตอนนี้ก็คือเรามีการทดสอบใช้ตอนนี้ก็มีแบตเตอรี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วความถูกต้องเนี่ยถ้าเราอยู่ในบริเวณนอกอาคารเนี่ยความถูกต้องก็จะละเอียดแทบเรียกว่าจะประมาณที่ความละเอียด สิบห้า เมตรได้เลยนะครับเพราะว่าเราใช้งานกัน ที่ นอกออฟฟิศจริงๆใช้งานจริงก็คือไม่ได้ไม่ได้นั่งในออฟฟิศนะฮะเราก็จะมีการตรวจพวกนี้ก็จะเป็นเมนูธรรมดาที่เรา อธิบายที่ผมอธิบายไปแล้วเมื่อกี้นะอย่างพิกัดตัวนี้ก็พอเอาเอาเข้าจริงๆใช้งานจริงๆเนี่ยปุ๊บเนี่ยออฟฟิศเราอยู่ที่ตรงข้ามวชิรธรรมสาธิตแปดนะฮะความถูกต้องก็คือในซอยแปดก็จะอยู่ตรงข้ามก็คือค่อนข้างที่จะละเอียดเราก็จะบอกตำแหน่งซึ่งพิกัดก็จะเป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษซึ่งเราสามารถที่จะเลือกได้จาก Google Google Map นะฮะก็คือเราต้องลิงก์กับ Google Map นิดนึงนะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะว่าบางทีเนี่ยเครื่องเนี่ยอาจจะต้องมีการดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตหรืออัปเดตข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตบ้างดังนั้นเนี่ยผู้ใช้งานเนี่ยถ้าจะให้ดีนะฮะถ้าจะให้ดีก็คือต้องการความถูกต้องหรือว่าต้องการแผนที่ที่อัปเดตเนี่ยก็ควรต่อไว้กับเปิดระบบ อินเทอร์เน็ตไว้หรือว่าอาจจะใช้กับ Wi-Fi ก็ได้นะครับตัวนี้ไม่ได้จำกัดแค่ว่าต้องเป็น ต่อระบบ สามจี นะฮะก็คือถ้าเกิดเรามี Wi-Fi อยู่ก็สามารถใช้ได้ หรือใช้กับแท็บเล็ตอะไรก็ได้ นี่ตำแหน่งของ log ที่ที่เขาเก็บไว้นะค่อนข้างเยอะนะฮะว่าว่าไปที่ไหนบ้าง นะก็จะมีจำนวนมากขึ้น นะครับนี่ตัวนี้เป็นหน้าต่างที่บอกว่า locator name อะไร ถ้าเราเลิกใช้ในในเมนูเราถ้าเราเลิกใช้เราก็สามารถที่จะ remove ได้นะครับซึ่งซึ่งตัว remove นี่สำคัญมากก็คือเครื่องนี้มีระบบความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะฮะดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่จะเลิกใช้ก่อนที่จะเอาให้คนอื่นใช้เนี่ยท่านควรจะทำการ remove เครื่องนี้ออกไปก่อน remove ออกจากเครื่องไปก่อนนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะบอกว่าจริง ๆ แล้วตัวนี้มี tracker กี่คนนะฮะ เอ่อมีตัวนี้เราก็จะบอกว่ามีคนตรวจสอบเครื่องเครื่องที่ผมใช้เนี่ยทั้งหมด สอง คน ตัวนี้ก็จะสามารถที่จะดูได้ว่าเครื่องนี้เป็นใคร แล้วก็ เราก็สามารถที่จะ มีระบุอีเมล ลงไปในนั้นด้วยได้นะครับ ว่าเราสามารถที่จะเพิ่มข้อมูลอีเมลลงไปได้นะครับ ซึ่งในการใช้งานจริงรายละเอียดต่างๆเนี่ยเราก็จะอธิบายโดยละเอียดหรือว่าท่านอาจจะดูจากคู่มือได้ด้วยว่าฟังก์ชันมันมีอะไร แต่ว่าวันนี้เราก็ดูมาคร่าวๆว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ อย่างที่ผมบอกผม add ไป สอง เบอร์ก็จะขึ้นว่า สอง เบอร์นะฮะก็คือตัวแรกนี่ผมเป็น master คือเป็นคนเป็น เป็นเจ้าของเครื่องเอง เป็นคนที่จะเป็นคนควบคุมคนอื่นว่าคนอื่นจะ add ได้ไหมไม่ add ได้ไหมอีกตัวหนึ่งคือผมเป็นแค่ tracker คือผมไม่ได้เป็นแอดมินของเครื่องนั้น ดังนั้นเนี่ยผมได้แค่ติดตามตรวจสอบนะครับ นะเราระบบการตรวจสอบก็จะเป็นเหมือนที่เราบอกนะฮะก็จะมีการ add ไปเรื่อยๆ แล้วก็เนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรเครื่องก็จะ alarm มาที่เรา ก็จะขึ้นเป็นสีแดง อย่างเช่นว่าผมเนี่ยก็เรามีการทดสอบว่าเราก็จะมี Messenger อยู่นะฮะวันหนึ่งเราก็ต้องอยากรู้ว่าทดลองโดยการที่ว่าถ้า Messenger เนี้ยให้เอาไปฝากเงินที่ธนาคาร อย่างเช่นที่เราอยู่ใกล้ๆก็จะเป็นปิยรมย์นะฮะเราก็จะมีการติดไว้แล้วก็พอ Messenger ผมก็แอบไปวางไว้ที่ยัดเข้าไปใต้เบาะมอเตอร์ไซค์เขาเองนะฮะก็พอเปิดมาปุ๊บเนี่ยพอพอทางพี่ Messenger เขาสตาร์ทเครื่อง พอจับรถตั้งขึ้นปุ๊บสตาร์ทปุ๊บอ่ะเตือนมาแล้วว่ามีการขยับนะฮะอยู่ตรงคะก็คือพิกัดเนี่ยก็ error แค่ประมาณสัก สิบห้า เมตรเองเพราะว่ามันอยู่ในที่โล่งนะฮะก็พอเปิดมาปุ๊บเครื่องก็จะ alarm แล้วก็มีเตือนเข้ามาณจุดจุดนี้แล้วก็เตือนเราว่ามีการ alarm แล้วนะ unexpected movement เกิดขึ้นนะฮะ ก็จะเตือนเรามาแล้วก็จะเริ่มมีการเตือนแล้วก็ interval ผมตั้งไว้ที่ สาม นาทีก็ก็เข้ามาดูได้ แล้วพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยเครื่องก็จะเริ่มเริ่มตามมานะครับพอเมื่อกี้สังเกตดูนะครับแบตเตอรี่เรา หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับพอ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็จะขึ้นสีเขียวอยู่นะครับแต่ว่าระหว่างที่เรากำลังติดตามเนี่ยพอแบตเตอรี่มันลดลง เขาก็จะมีตัวเตือนอีกนะว่าแบตเตอรี่มันน้อยลงแล้วนะดังนั้นเนี่ยการที่คุณจะการที่จะติดตามเยอะเนี่ยมันอาจจะทำให้แบตเตอรี่หมดเร็วนะฮะดังนั้นเนี่ยเราอาจจะลดการติดตามทุกสามนาทีลงหรือว่า ติดตามเฉพาะครั้งที่เราต้องการนี่ฮะพอเปิดมาปุ๊บแบตเตอรี่ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เครื่องก็จะเตือนด้วยว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ที่จะให้เห็นตรงนึงก็คือว่าตรงนี้มีการ move ละ มีการ movement ละ นะฮะพิกัดก็จะมีการเคลื่อนจากที่หนึ่งไปที่สองแต่ตัวนี้ก็คือค่อนข้างใกล้นะฮะค่อนข้างใกล้กันมันก็ยังไม่เห็นภาพชัดนะครับมันก็จะมีพิกัดที่ที่มีการเคลื่อนที่นะฮะพอพี่ Messenger เข้าไปที่ปิยรมนะฮะไปฝากเงินที่ธนาคารตัวนี้ก็จะ แสดงเส้นทางนะฮะว่าจากนี้ move ไปนี้แล้ว move ไปนี้นะครับเส้นทางเนี่ยที่มันไม่เป็นไปตามถนนเนี่ยเพราะว่าเราตั้ง interval ไว้ทุกสามนาทีดังนั้นเนี่ยมันก็จะแสดงเฉพาะพิกัดทุกสามนาทีแต่ว่าเขาก็จะมีการเชื่อมโยงลากเส้นให้เราด้วยดังนั้นเนี่ยทำให้เราเห็นว่าอ๋อพี่รถมอเตอร์ไซคันนี้จอดอยู่ที่ปิยรมย์นะฮะความละเอียดระดับที่อยู่กลางแจ้งเนี่ยที่สิบห้าหรือยี่สิบเมตรเนี่ยจริงๆถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เราจริงๆหรือว่ามันรถเราหายจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะขับตามไปเลยก็ได้นะฮะเพราะว่าในระยะระยะสิบห้าเมตรหรือระยะร้อยเมตรหรือสองร้อยเมตรเนี่ยมันเป็นระยะที่สายตามองเห็นอยู่แล้วถ้าเขาไม่ไม่ซ่อนนะฮะก็สามารถที่จะตามไปเลยดังนั้นเนี่ยระหว่างที่รอเราอาจจะเป็นคนที่จะติดตาม ติดตาม รถของเราไปเองเลยก็ได้นะนี่นี่คือพูดในถึงแง่ของการการขโมยนะครับเครื่องเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่เครื่องปิดอยู่แล้วถ้าเครื่องเปิดใหม่มันก็จะมีการแจ้งด้วยนะว่าเครื่องตอนนี้มีการเปิดใหม่แล้วเขาก็จะมีการเตือนตลอดเวลานะฮะก็คือ status ทุกอย่างของเครื่องสามารถเช็คได้ตรงนี้ก็คือเนี่ยเราทดสอบที่พัทยานะฮะผมก็ติดตั้งไว้แล้วก็ นี่ฮะเส้นทางการเดินเส้นทางออกจากพัทยาแล้วนี่นี่ก็คือมอเตอร์เวย์สายใหม่นะครับก็ ตัวเครื่องก็จะสามารถที่จะเคลื่อนไหวตามแล้วก็สังเกตดูนะครับแผนที่เนี่ยไม่ใช่มีแค่ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยมีจะมีภาษาไทยด้วยแล้วเราก็สามารถซูมได้ตลอด ระบุแปดพิกัดแบตเตอรี่ได้ตลอดนะครับก็สามารถที่จะดูอย่างนี้ได้ค่อนข้างละเอียด เส้นทางก็จะถูกดังนั้นเนี่ยความปลอดภัยหรือว่าความอุ่นใจความสบายใจของเราก็จะ สามารถ ตอบสนองได้ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ ติดตามคนติดตามของหรือว่าติดตามผู้สูงอายุหรือว่าจะประยุกต์ใช้งานต่างๆอย่างที่ว่ามันสามารถใช้งานได้หลากหลายไม่ใช่ว่าเราใครมีแอปนี้แล้วก็จะสามารถที่จะ add เบอร์เราไปได้สมมติว่าเฮ้ยมีคนรู้นะว่าเบอร์นี้เบอร์มีคนเบอร์นี้แล้วอีกคนนึงจะมามามา track เรานะฮะก่อนที่เครื่องนี้จะอนุญาตให้ใคร track เขาก็จะส่ง ข้อความหรือส่งการขออนุญาตมาที่เจ้าตัวก่อนคือเจ้าของเครื่องก่อนนะฮะตัวนี้ก็จะก็จะมีบอกว่า tracking request นะครับ ก็เป็นการแสดงว่าเนี่ย มีเจ้าของโทรศัพท์หมายเลขเนี้ยต้องการที่จะ track เครื่องนี้ด้วยนะฮะเราเองเราก็ต้องกดเข้าไปดูดูก่อนแล้วก็เราต้องเป็นคน ที่ approve เองนะฮะคนอื่นถึงจะมาติดตามเราได้นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของระบบการบริหารเรื่องของแอปพลิเคชันเรื่องของฟังก์ชันความทนทานต่างๆเนี่ย อยู่ในเกณฑ์ที่เชื่อเชื่อถือได้นะครับดังนั้นเนี่ย ทุกท่านก็สามารถที่จะเอาไปลองประยุกต์ใช้งานได้นะครับเพื่อ อย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งในการเสริมความมั่นใจความปลอดภัยหรือใช้ประโยชน์ต่างๆ ที่เรา วางแผนไว้ได้นะครับ ก็จากการพรีวิวหรือการแนะนำเบื้องต้นนะครับเชื่อว่าทุกๆท่านเองเนี่ยก็สามารถที่จะ จินตนาการหรือว่าคิด solution ของตัวเองขึ้นมาได้แล้วว่าจะใช้ Leadtek L วัน ที่ทาง Deva's Natural นำเข้ามา เสนอนี้อย่างไรนะครับซึ่งหากท่านมีไอเดียอะไรก็เข้ามาแชร์กับเราได้ที่ FanPage ของ Deva Interactive นะครับซึ่งซึ่งจะเป็นคนละ FanPage กับ Deva Natural นะครับซึ่ง Deva Interactive เนี่ยจะเป็นกลุ่มใหม่ซึ่งสำหรับลูกค้ากลุ่มหรือว่า สมาชิกที่ใช้อุปกรณ์เหล่านี้ของเราโดยเฉพาะนะครับ ก็ยังไงมีความคิดเห็นอะไรหรือต้องการทดสอบสินค้าอะไรก็สามารถแวะมาได้ที่สุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง แล้วระหว่างนี้ก็ทาง Deva Natural เองก็จะได้มีการส่งสินค้าเหล่านี้ให้กับทาง สื่อในกลุ่มต่างๆได้ test รวมถึงมีการทำรีวิวที่เกิดขึ้นจากการใช้งานของผู้ใช้งานจริงๆออกมาเรื่อยๆนะครับซึ่งจะทำให้ทุกคนเห็นมุมมองต่างๆที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของสินค้าว่าจะ จำหน่ายที่ใดอะไรยังไงเนี่ยก็ ในเบื้องต้นเนี่ยเรา จำหน่ายเนี่ยหลักๆก็คือจำหน่ายที่ Deva Natural นี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับทั้งขายปลีกแล้วก็ขายส่งแล้วก็ในอนาคตอันใกล้เราก็จะ distribute สินค้ากลุ่มนี้นะครับเข้าไปสู่ partner ทุกๆกลุ่มนะฮะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มตามห้างตามร้านค้าหรืออาจจะเป็นประดับยนต์หรือว่าโรงพยาบาลหรือกลุ่มไหนที่ที่เขามีความจำเป็นต้องใช้กลุ่มนี้ซึ่งทุกท่านหาสามารถหาซื้อได้แล้วก็อาจจะเป็นร้านสะดวกซื้อนะครับซึ่งค่อนข้างง่ายกับทุกท่านนะครับแต่ท่านใดที่ยังไม่สามารถหาซื้อได้หรือว่าต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายใน ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงก็ติดต่อมาได้ที่ deva natural dot com นะครับทางเรายินดีให้บริการทุกท่านเต็มอย่างเต็มที่นะครับ